สวัสดีค่ะ ไอนะคะ วันนี้ว่างก็เลยเดี๋ยวจะมาอัปเดตตัว ไอ โซ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ที่มีคนถามกันมานะคะ ว่าถ้าเกิดเราจะจัดทำระบบนี้ เราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง หลังจากที่เราจะไปข้างนอกเราก็เลยเดี๋ยวจะมาสรุปสั้นๆ ในช่วงทำผมนะคะ ซึ่งก็มีคนถามเหมือนกันว่าไอทำผมใช้เวลานานไหมนะคะ เพราะว่าไอชอบม้วนผมนะคะ โดยอันนี้ก็เป็นเครื่องของ สั่งมาจากในออนไลน์ Shopee เหมือนกันดีมากนะคะ เป็นแกน สามสิบสอง นิ้ว ซึ่งเวลาม้วนก็ง่ายมากนะคะ แบ่งช่อเป็นสองช่อประมาณนี้นะคะ เรามาเข้าเรื่องกันในส่วนของตัว ไอ โซ ไอ โซ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ถ้าเกิดรู้กันก็คือจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ความปลอดภัยก็คือที่เราตรงกับสายงานเราเลยค่ะ ก็คือ หลักๆก็จะเป็นสิ่งที่จปของเราทำอยู่แล้วนะคะ แค่ปฏิบัติให้ตามกฎหมายเท่านั้น รวมถึงเราจะต้องมีการทวนสอบทุกปีนะคะ เพื่อรองรับ การรับรองจาก ซี บี ภายนอกทุกปีนะคะ เราจะต้องโดนตรวจ แล้วก็ทุกๆรอบนะคะ ประมาณ สอง ปี สาม ปีก็จะ recer ตัว ใบ cert ตัวนี้ของเรานะคะ เป็นการ recer ส่วนที่ไอซ์ทำในการจัดระบบ นะคะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องดูพื้นฐานตามบริษัทของเราก่อนว่า เราเป็นลักษณะงานประเภทไหน สิ่งใดที่ควรทำบ้าง และเกี่ยวกับงานประเภทไหนนะคะ ในที่นี้ก็อาจจะ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละบริษัท เช่น บริษัทไอซ์ทำงานหลักๆก็คือ ในด้านระบบวิศวกรรมอาคาร ก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวพนักงาน การอบรมนะคะ ไม่ได้มีเป็นขึ้นที่สูง ก็มีบ้าง แต่น้อยนะคะ แล้วก็ ที่อับอากาศก็มีบ้าง อะไรเงี้ย ที่ว่ามันจะต้องลิงก์กับในส่วนของกฎหมายที่กฎกระทรวงกำหนด เราก็จะจัดพนักงานไปอบรม นะคะ ส่วนหลักๆเลยที่จะต้องมีเราก็ต้อง list ก่อนเนาะ ในตามข้อกำหนดหลักๆเลยพื้นฐาน ของตัว ไอ โซ ตัวนี้ค่ะ มันก็จะมีอยู่ประมาณ สิบ ข้อ สิบ ข้อในที่นี้ หนึ่งถึงสาม ก็จะเกี่ยวกับพวก ทั่วไปนะคะ ดีเทล คำนิยามอะไรประมาณนั้น ส่วนเราจะมาเริ่มที่ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ในที่นี้ก็จะเป็นในเรื่องของบริบทองค์กร บริบทองค์กรก็มีหลายย่อยออกไปนะคะ แต่หลักๆเราก็อาจจะต้องทำเป็นคู่มือก่อนนะคะ คู่มือในที่นี้ก็แบบบริบทองค์กรของเรา เราทำสโคปงานประเภทไหน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นใคร นะคะ แล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบหลักๆของแต่ละคนคืออะไร นะคะ ก็ประมาณนั้นบริบทองค์กรก็ขึ้นอยู่กับแต่ละองค์กร นี้ไม่ได้ฟิกว่าเราจะต้องมีถูกหรือมีผิดนะคะ แต่ว่าเราจะมาเริ่ม ถ้าเกิดเราทำก็อย่างแรกเลยทำเป็นคู่มือค่ะ คู่มือ คู่มือระบบบริหารจัดการ บริบทองค์กรนะคะ แล้วต่อไปก็กำหนดต่อไปก็จะเป็นข้อกำหนดที่ห้า ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าความเป็นผู้นำ ก็อาจจะต้องมีการกำหนดเป็นพวกนโยบายความปลอดภัย แล้วก็แต่งตั้งตัวแทนฝ่ายบริหาร ในด้านความปลอดภัย ซึ่งก็จะต้องอยู่ในระดับบริหารที่สามารถ ระบุได้ให้ชัดเจนในเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วต่อไปพอ ในเรื่องของความเป็นผู้นำหลักๆก็มีนะ แล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละตำแหน่งนะคะ อย่างเช่นบริหารก็จะต้องเป็นจปบริหาร ก็จะเป็นหน้าที่ของจปบริหาร จปหัวหน้างานก็ระดับหัวหน้างาน วิชาชีพ คปอ หน่วยงานก็ตามนั้นเลยค่ะ ตามกฎหมายยึดหลักกฎหมายเป็นหลัก ต่อไปก็พอข้อห้าก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของความรับผิดชอบบทบาทหน้าที่แล้วก็ความเป็นผู้นำ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของข้อหก การวางแผน ความวางแผนก็อย่างเช่นอาจจะต้องมีเป็น เค พี ไอ เค พี ไอ ในเรื่องหลักๆของ Safety ก็จะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุเป็นศูนย์ นะคะ เราก็ตั้งเป้าเลยค่ะ เป็นทะเบียน เค พี ไอ ในเรื่องของ ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพัน ก็จะเป็นอุบัติเหตุเป็นศูนย์ หรือถ้าเป็นพวกในเรื่องของการอบรมก็ได้เหมือนกัน อบรมในที่นี้ก็คือ อบรมตามกฎหมายนั่นแหละค่ะว่า เราได้จัดตามแผนที่กำหนดหรือตามที่กฎหมายกำหนดครบถ้วนหรือไม่ นะคะ ประมาณนี้ ข้อหก แล้วก็พอมี เค พี ไอ ก็ต้องมี Action Plan ของแต่ละหัวข้อ เค พี ไอ เพื่อรองรับ หากหัวข้อนั้นไม่เป็นไปตามเป้า นะคะ โอเค ข้อหกไปแล้ว หก หลักๆก็จะเป็นในเรื่องนี้ ส่วนข้อเจ็ด ในเรื่องของพวกเอกสารสารสนเทศต่างๆ ก็จะมี ดี ซี ซี เนาะ แล้วก็เป็นอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ เอช อาร์ ด้วย ในเรื่องของการสรรหาความตระหนักอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้คร่าวๆนะคะ ไม่ได้ลง detail ละเอียด แต่มันมี detail แบบแยกย่อยอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้แบบเข้าใจง่ายๆว่าเวลาเริ่มทำเราจะต้องทำประมาณไหน ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของข้อแปด Oper และฝ่ายปฏิบัติการนะคะ อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับหน้างานแล้วว่ามีคู่มือไหม มี ดับเบิลยู ไอ โฟลว์การปฏิบัติงานยังไงบ้าง เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือเวลาขั้นตอนการปฏิบัติงานเราทำอะไรบ้าง นะคะ ข้อแปดประมาณนี้ แล้วก็มาจะพ่วงกับเกี่ยวกับจัดซื้อด้วย ในเรื่องของพวกการจัดซื้ออุปกรณ์ พี พี อี ต่างๆ จะต้องได้รับมาตรฐานที่กำหนดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอก ไอ เอส โอ หรือถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ พี พี อี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถังดับเพลิงก็ต้องได้รับการรับรองตามมาตรฐาน ที่กำหนดนะคะ อันนี้ก็จะไปพ่วงเกี่ยวกับจัดซื้อด้วยนิดหน่อยเวลาตรวจ ว่าเขามีการเกณฑ์ในการ คัดเลือก อุปกรณ์หรือ เกณฑ์ในการคัดเลือกผู้รับเหมา ยังไงบ้างนะคะ ประมาณนี้ในเรื่องของ หัวข้อที่ แปด ต่อไปข้อกำหนดที่ เก้า นะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นเกี่ยวกับการปรับปรุงสมรรถนะ อย่างเช่น มีการตรวจติดตามไหมของภายในเราเอง ตรวจติดตามระบบภายในไหม มีแบ่งการจัดทีมไหม มีการตรวจสอบยังไงบ้าง auditor มีการอบรมไหม มีแผนการตรวจประจำปี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของข้อ เก้า แล้วก็จะมีพ่วงมาด้วยในเรื่องของกฎหมายเนาะ อย่างงานจปเราอยู่แล้วว่าเราจะต้องลิงก์กับกฎหมาย มีการประเมินความเสี่ยงกฎหมายไหม ประเมินความสอดคล้อง แล้วหากว่าเราไม่ได้ปฏิบัติให้มันสอดคล้อง เรามีวิธีการแก้ไขป้องกันยังไงนะคะ ประมาณนี้ ส่วนข้อที่ สิบ ก็จะเป็นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการได้คาจาก ซี บี หรือจากภายใน เรามีปรับปรุงยังไงบ้างนะคะ หรืออาจจะเป็นบางที่ก็อาจจะใช้เป็นพาก็ได้ เป็นการปรับปรุงนะคะ ประมาณนี้ข้อกำหนด สิบ ข้อ เดี๋ยวไว้จะมาลง detail ให้ใหม่นะคะ หลักๆ ISO สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสิบแปด ประมาณนี้ค่ะ มีอะไรก็คอมเมนต์นะคะ หรือสอบถามไอมาโดยตรงก็ได้นะคะ วันนี้ไปแล้วมันผลเสร็จพอดี มันก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ ค่ะ หรือเราอาจจะรอให้มันแบบว่า เย็นๆนิดนึงแล้วเราก็ใช้หวี นะคะ อันนี้ดีมากเลย สั่งมาจากวัตสันไม่ถึงร้อย แล้วพอมันมันเนี้ยมันจะดูเต็มไป เราก็อาจจะต้องทำให้มันคลายแบบ หวีไปเลย ไม่ต้องกลัวมัน แบบนั่นเลยก็จะหวีไป มันก็จะได้ด้วยความแบบ ไม่ได้ตั้งใจแกล้งทำประมาณนี้ใช้เวลาจริงๆอะไม่ถึงสิบนาที ประมาณอย่างเร็วสุดห้านาที นะคะ ประมาณนี้เราก็จะได้รอนไปคือทำไม่นาน ก็ประมาณนี้นะคะ ไปละค่ะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จอบอ iceland ด้วยนะคะ บ๊ายบาย